สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนักสะสม คลิปนี้นำพระนางพญา หลังเพชร เนื้อดิน ปี 2514 จากวัดนางพญา จังหวัดพิษณุโลก ที่สร้างโดยพระอาจารย์ถนอมเขมาชาโร และพระครูบวรชินวัฒน์กันค่ะ ประวัติการสร้างที่น่าทึ่ง หลายคนคงคุ้นชื่อพระนางพญากันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภาคีที่โด่งดังมากๆเลยเนาะ แต่สำหรับพระรุ่นปี 2514 นี้เนี่ย เขามีความพิเศษตรงที่ มวลสารหลักที่ใช้สร้าง คือเศษพระนางพญากรุเก่าที่แตกหัก ที่อยู่ในวัดนี่แหละค่ะ คิดดูสิคะว่า พระกรุเก่าที่อยู่ในวัดมาตั้งนาน มีพลังพุทธคุณอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว พอเอามาบดรวมกับผงเก่า ผสมกับอิฐเจดีย์โบราณเนี่ย มันเลยยิ่งเพิ่มความขลังเข้าไปอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ พิธีปลุกเสกในปี 2514 ค่ะ บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆ ไม่ใช่แค่พระเกจิธรรมดานะคะ แต่มีพระเกจิอาจารย์ระดับตำนานมาร่วมพิธีกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ที่ท่านมาทำพิธีดับเทียนชัยให้เลยนะคะ หรือจะเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงปู่ฝันอาจาโร หลวงพ่อผาง หลวงปู่แหวน หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อแพร หลวงพ่อทบ คือแค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกแล้วค่ะ แต่ละท่านนี่คือสุดยอดพระเกจิในยุคนั้นจริง ๆ ค่ะ มารวมกันปลุกเสกพระรุ่นนี้ เรียกว่าพุทธคุณนี่มาเต็มแน่นอนค่ะ พุทธคุณที่โดดเด่น ถามว่าพระรุ่นนี้มีพุทธคุณด้านไหนบ้าง หลักๆ เลยคือเรื่องเมตตามหานิยมค่ะ ใครที่บูชาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าคนเอ็นดู มีคนเมตตา ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนอยากช่วยเหลือ และอีกด้านที่โดดเด่นไม่แพ้กันคือเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ รอดพ้นจากอันตรายต่างๆ ที่จะเข้ามา เรียกว่าเป็นพุทธคุณพื้นฐานของพระนางพญาอยู่แล้ว แต่ด้วยพิธีที่แข็งมากทำให้พระรุ่นนี้โดดเด่นเรื่องนี้ไปอีกขั้นเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของคงกระพันชาตรี มหาอุดด้วยนะคะสำหรับใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ก็เป็นที่พึ่งได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ไม่ทิ้งเรื่องโชคลาภโภคทรัพย์ด้วยนะคะ มีคนบอกว่าบูชาแล้วค้าขายดี มีเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย รวมถึงเรื่องเสริมหน้าที่การงานให้ก้าวหน้า ผู้ใหญ่รัก เจ้านายเอ็นดูด้วยค่ะ ครบเครื่องจริงๆ สังเกตอย่างไรดี ลองดูองค์พระใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่าเนื้อพระเป็นเนื้อดิน มีความละเอียด แต่ก็ยังพอเห็นมวลสารเล็กๆ ปะปนอยู่บ้าง นี่แหละค่ะ คือความขลังที่มาจากเนื้อพระกรุเก่า ลองสังเกตพิมพ์ทรงดูนะคะ ทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ก็จะมีความคมชัดเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ ถ้าได้องค์ที่สวยๆ เดิมๆ ไม่ผ่านการใช้เยอะ จะยิ่งน่าเก็บมากๆเลยนะคะ สรุปความประทับใจสำหรับหญิงแล้ว พระนางพญาหลังเพชร เนื้อดิน ปี 2514 องค์นี้ ถือเป็นพระที่น่าสะสมมากๆค่ะ ทั้งจากประวัติการสร้างที่ชัดเจน มวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์ และพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ เรียกว่าครบเครื่องจริงๆ เป็นพระที่พุทธคุณดีเยี่ยม แถมราคายังพอจับต้องได้เมื่อเทียบกับพระหลักล้านรุ่นอื่นๆนะคะ ใครที่กำลังมองหาพระเครื่องดีๆ ไว้บูชา หรืออยากได้พระที่มีพุทธคุณครอบคลุม หญิงว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักสะสม ท่านไหนที่เคยบูชาพระรุ่นนี้ หรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระรุ่นนี้บ้าง ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะ อยากฟังมากๆเลย ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ